สวยตะลึงมากๆ แอฟ ทักษอรกับมาดใหม่ แต่งเต็มยศในลุคนักบินสุดเท่ แอฟ ทักษอรในม่านกัปตันหญิงขับเครื่องบินหลายคนเห็นแล้ว ต่างชมกันเปาะเลยล่ะค่ะ ว่าเท่สุดๆไปเลย เรียกว่าเป็นนางเอกคุณแม่ลูกหนึ่งที่ทั้งสวยทั้งเก่ง จนหลายคนปลาบปลื้มในความสามารถความสตรองเอามากๆเลยล่ะค่ะสำหรับแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญคุณแม่ของน้องปีใหม่นั่นเองค่ะ เพราะไม่ว่าจะมีกระแสอะไรเข้ามานั้น บอกเลยว่าแม่แอฟรับมือได้หมด เอาอยู่ทุกสถานการณ์เลยจริงๆ ซึ่งนอกจากจะได้เห็นบทบาทการเป็นคุณแม่ที่น่ารักของน้องปีใหม่แล้ว เรายังได้เห็นบทบาทการเป็นนักแสดงของแอฟ ทักษอรอีกครั้ง และครั้งนี้เรียกว่าถูกใจแฟนคลับเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ เพราะแม่แอฟได้มารับบทในมาดนักบินสาวที่แต่งตัวเต็มยศ หลายคนเห็นแล้วต่างเข้าไปกดไลค์พร้อมๆกับชมกันเปาะเลยค่ะว่าเธอเท่มากๆ ทั้งนี้แอฟ ทักษอรได้เขียนเรื่องราวบอกเล่าถึงการถ่ายทำละครเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอไว้ว่า วีคที่แล้วดำน้ำ เมื่อวานเข้าถ้ำ วันนี้ขับเครื่องบิน วีคหน้าปีนเขา ต่อด้วยเข้าถ้ำวนไป ละครรักโรแมนติก ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ เรียกว่าลุคนี้คะแนนความเท่เต็มร้อย คะแนนความสวยให้หมดหน้าตักกันไปเลยล่ะค่ะ ขอบคุณภาพสวยๆจาก Instagram แอฟ ทักษอรนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ